เช็คก่อนน้ำท่วมทางหลวงสัญจรไม่ได้ ยี่สิบห้า เส้นทางใน สิบสาม จังหวัด สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมในถนนของจังหวัดต่างๆที่ประชาชนต้องใช้สัญจรไปมาว่าเส้นไหนที่ยังมีน้ำท่วมอยู่บ้างก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าเรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ กรมทางหลวงชนบทอัปเดตเส้นทางน้ำท่วมสะพานขาดถนนขาดสัญจรผ่านไม่ได้ ยี่สิบห้า เส้นทางใน สิบสาม จังหวัด เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมทางหลวงชนบทหรือทช โดยสำนักบำรุงทางรายงานถึงสถานการณ์อุทกภัยในขณะนี้ว่ามีถนนทางหลวงชนบทที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ สิบหก จังหวัดได้แก่ พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี ชัยภูมิ สุรินทร์ บุรีรัมย์ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด หนองบัวลำพู นครสวรรค์ อุทัยธานี นครราชสีมา สุพรรณบุรี นครปฐม และกาญจนบุรี รวม หกสิบห้า สายทาง สามารถสัญจรผ่านได้ สี่สิบ สายทาง ไม่สามารถสัญจรผ่านได้ ยี่สิบห้า สายทาง แบ่งออกได้ดังนี้ น้ำท่วมสูง ยี่สิบเอ็ด สายทาง ทางขาด โครงสร้างทางชำรุด กัดเซาะ สอง สายทาง สะพานขาด คอสะพานขาด ทรุดตัว กัดเซาะ หนึ่ง สายทาง ไหลทาง คันทางพังทลาย ดินไหลเขาสไลด์ หนึ่ง สายทาง ดังนี้ หนึ่ง สายทางนวสามหนึ่งศูนย์สอง แยกทางหลวง หนึ่งหนึ่งเจ็ด ถึงบ้านเนิน อำเภอเก้าเลี้ยว อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ น้ำท่วมสูง สี่สิบห้า เซนติเมตร ช่วงกิโลเมตรที่ แปดบวกสามร้อย ถึง สิบเอ็ดบวกหนึ่งร้อย สอง สายทางนวศูนย์หนึ่งเจ็ด สะพานบางเคียน อำเภอเก้าเลี้ยว อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ น้ำท่วมสูง สี่สิบ เซนติเมตร ช่วงกิโลเมตรที่ ศูนย์บวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถึง หนึ่งบวกหกหนึ่งเก้า สาม สายทางชยสามศูนย์หนึ่งศูนย์ แยกทางหลวง สองศูนย์ห้า ถึงอ่างเก็บน้ำลำคันฉู อำเภอบำเหน็จนรงค์ จังหวัดชัยภูมิ เส้นทางขาด ช่วงกิโลเมตรที่ สองบวกหกร้อย ถึง สองบวกแปดร้อย สี่ สายทางชยสี่ศูนย์สี่ศูนย์ แยกทางหลวง สองศูนย์หกห้า กิโลเมตรที่ สิบบวกสี่สี่ห้า ถึงแยกทางหลวง สองสองสามสาม อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิ สะพานขาด ช่วงกิโลเมตรที่ สิบเอ็ดบวกสองร้อย ห้า สายทางชยศูนย์สองสี่ สะพานข้ามแม่น้ำชี ท่านกโง่ อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิ เส้นทางขาด ช่วงกิโลเมตรที่ สองบวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถึง สามบวกหกร้อย หก สายทางขอกศูนย์สองหก สะพานข้ามห้วยน้ำชี อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิ น้ำท่วมสูง สี่สิบ เซนติเมตร ช่วงกิโลเมตรที่ หนึ่งบวกสองร้อย ถึง ห้าบวกเจ็ดร้อย เจ็ด สายทางสรศูนย์หนึ่งสอง ถนนเชิงลาดสะพานใหม่นาหนองไผ่ ถึงกระโพ อำเภอท่าตูม อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ น้ำท่วมสูง เจ็ดสิบ เซนติเมตร ช่วงกิโลเมตรที่ หนึ่งบวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถึง เจ็ดบวกศูนย์ศูนย์ศู ย์ แปด สายทางสรศูนย์สองหนึ่ง ถนนเชิงลาดสะพานมิตรภาพสะขุด อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ น้ำท่วมสูง สี่สิบ เซนติเมตร ช่วงกิโลเมตรที่หนึ่งบวกสองร้อย ถึงสามบวกแปดร้อย เก้า สายทางสรศูนย์สองสอง สะพานมิตรภาพบะ อำเภอหนองเรือ อำเภอท่าตูม อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ น้ำท่วมสูง หนึ่งร้อยสิบห้า เซนติเมตร ช่วงกิโลเมตรที่ศูนย์บวกห้าร้อย ถึงสี่บวกสองร้อย สิบ สายทางบรศูนย์หนึ่งแปด สะพานชุมชนข้ามแม่น้ำมูล อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ น้ำท่วมสูง หกสิบ เซนติเมตร ช่วงกิโลเมตรที่หนึ่งบวกสองห้าศูนย์ ถึงหนึ่งบวกเจ็ดสองห้า สิบเอ็ด สายทางขอกสามศูนย์ห้าสี่ แยกทางหลวง สองสองเก้า กิโลเมตรที่ ยี่สิบเอ็ดบวกแปดร้อย ถึงบ้านโพชัย อำเภอมัญจาคีรี อำเภอโคกโพชัย จังหวัดขอนแก่น น้ำท่วมสูง ห้าสิบ เซนติเมตร ช่วงกิโลเมตรที่ สิบสี่บวกสามห้าศูนย์ ถึง สิบสี่บวกสี่ห้าศูนย์ สิบสอง สายทางขอกสองศูนย์หกสาม แยกทางหลวง สิบสอง กิโลเมตรที่ ห้าสองสามบวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถึงบ้านท่าเรือ อำเภอบ้านฝาง อำเภอหนองเรือ อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น น้ำท่วมสูง สี่สิบห้า เซนติเมตร ช่วงกิโลเมตรที่ สิบหกบวกสามห้าศูนย์ ถึง ยี่สิบบวกสามศูนย์ศูนย์ สิบสาม สายทางมคศูนย์ศูนย์ห้า ถนนเชิงลาดสะพานละดาวัน ข้ามลำน้ำชี อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม น้ำท่วมสูง ห้าสิบ เซนติเมตร สิบสี่ สายทางมคศูนย์ศูนย์เก้า ถนนเชิงลาดสะพานบ้านคุยเชือก อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม น้ำท่วมสูง ห้าสิบ เซนติเมตร สิบห้า สายทางรอศูนย์หนึ่งห้า สะพานสารสัมพันธ์ สะพานข้ามแม่น้ำมูล อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ด น้ำท่วมสูง ห้าสิบห้า เซนติเมตร ช่วงกิโลเมตรที่ศูนย์บวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถึงศูนย์บวกแปดสองห้า สิบหก สายทางรอศูนย์สามสาม ถนนเชิงลาดสะพานข้ามลำน้ำชี สะพานคุยโพ ถึงหนองแก่ง อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด น้ำท่วมสูง เก้าสิบ เซนติเมตร ช่วงกิโลเมตรที่สองบวกศูนย์เจ็ดศูนย์ ถึงสามบวกสามหกห้า สิบเจ็ด สายทางอยศูนย์หนึ่งเก้า สะพานข้ามแม่น้ำน้อย อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา น้ำท่วมสูง ห้าสิบหก เซนติเมตร ช่วงกิโลเมตรที่ศูนย์บวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถึงศูนย์บวกศูนย์ห้าศูนย์ สิบแปด สายทางอยศูนย์สองหก สะพานวัดอินทราม อำเภอบางบาน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา น้ำท่วมสูง แปดสิบ เซนติเมตร ช่วงกิโลเมตรที่ศูนย์บวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถึงศูนย์บวกศูนย์เจ็ดห้า สิบเก้า สายทางอยห้าศูนย์สามสี่ แยกทางหลวงชนบท อยสามศูนย์ศูนย์หก กิโลเมตรที่ศูนย์บวกเก้าร้อย ถึงบ้านดอนทอง อำเภอลาดบัวหลวง อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา น้ำท่วมสูง สี่สิบ เซนติเมตร ช่วงกิโลเมตรที่สามบวกห้าเจ็ดห้า ถึงหกบวกห้าห้าศูนย์ ยี่สิบ สายทางอยสามศูนย์สี่เก้า แยกทางหลวง สามสี่ศูนย์ กิโลเมตรที่ ห้าสิบห้าบวกเก้าร้อย ถึงบ้านบางตาเถน อำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา น้ำท่วมสูง สี่สิบ เซนติเมตร ช่วงกิโลเมตรที่ห้าบวกสองร้อย ถึงแปดบวกห้าสามศูนย์ ยี่สิบเอ็ด สายทางอทสองศูนย์สามสี่ แยกทางหลวง สามสิบสอง ถึงบ้านมหานาม อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทอง น้ำท่วมสูง สี่สิบ เซนติเมตร ช่วงกิโลเมตรที่ ศูนย์บวกห้าศูนย์ศูนย์ ถึง เจ็ดบวกสามศูนย์ศูนย์ ยี่สิบสอง สายทางสหสองศูนย์ศูนย์หก แยกทางหลวง สามสิบสอง ถึงแยกทางหลวง สามหนึ่งหนึ่ง อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี น้ำท่วมสูง สี่สิบ เซนติเมตร ช่วงกิโลเมตรที่ หนึ่งบวกสามร้อย ถึง สองบวกห้าร้อย ยี่สิบสาม สายทางสพศูนย์ศูนย์ห้า สะพานบางแม่ไม้ ถึงอำเภอบางเลน อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี น้ำท่วมสูง ห้าสิบ เซนติเมตร ช่วงกิโลเมตรที่ ศูนย์บวกหนึ่งศูนย์ศูนย์ ถึง ศูนย์บวกแปดศูนย์ศูนย์ ยี่สิบสี่ สายทางนทศูนย์ห้าแปด สะพานบางไผ่นาด ข้ามแม่น้ำท่าจีน อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม น้ำท่วมสูง สี่สิบ เซนติเมตร ช่วงกิโลเมตรที่ ศูนย์บวกสามศูนย์ศูนย์ ยี่สิบห้า สายทางกจสี่ศูนย์สี่หนึ่ง แยกทางหลวง สามหนึ่งเก้าเก้า ถึงบ้านท่าลำไย อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี ดินไหลเขาสไลด์ ช่วงกิโลเมตรที่ ยี่สิบสองบวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบห้าบวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ กรมทางหลวงชนบทได้ดำเนินการติดตั้งป้ายเตือน ป้ายแนะนำเส้นทางเลี่ยงบริเวณสายทางที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยเรียบร้อยแล้ว พร้อมทั้งได้จัดเจ้าหน้าที่ติดตามสถานการณ์อุทกภัยอย่างใกล้ชิด เพื่อเข้าช่วยเหลือประชาชนและฟื้นฟูสายทางที่ได้รับผลกระทบอย่างเร่งด่วน ตามนโยบายของนายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ทั้งนี้หากเกิดเหตุอุทกภัยบริเวณสายทาง สามารถแจ้งเหตุได้ที่สายด่วนกรมทางหลวงชนบท หนึ่งหนึ่งสี่หก ขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จากกรมทางหลวงชนบทและ ที เอ็น เอ็น ออนไลน์นะครับ และนี่ก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมในเส้นทางของแต่ละจังหวัด และในบางพื้นที่ก็มีสะพานขาดและดินสไลด์ด้วยนะครับ ขอให้เช็คเส้นทางก่อนที่จะเดินทางในช่วงนี้ด้วยนะครับ ที่กรมทางหลวงชนบท หรือสามารถแจ้งเหตุอุทกภัยเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข หนึ่งหนึ่งสี่หก กรมทางหลวงชนบทนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ